เอาละครับผมจะซื้อแบบ Eternal Legendary Crate นะสิบก้อน โอ้ยแม่งแหลกจังวะ เฮ้ยแหลกอย่างนี้โหลดไอเทมมะเนี่ย เฮ้ย ของจริงครับ ห้าดาว ห้าดาวออก คำเตือน คลิปนี้มีเนื้อหาไม่ค่อยจะเหมาะสมสำหรับเด็ก อาจมีคำหยาบบ้างบางส่วน หากใครรับไม่ได้เนี่ยก็โยนทิ้งไป แต่หากคุณอยากรับชมเนื้อหาเกี่ยวกับเกมแล้วก็ห้ามพลาดคลิปนี้เลยนะครับ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องญาติสนิทมิตรสหายลุงป้านาอาและตะลุงข้างบ้านทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับผมเคนในช่องแบนโค Channel เราอยู่กันในเกม Diablo Immortal นะครับ และในวันนี้นะครับผมจะมาพูดเกี่ยวกับระบบกาชาของเกม Diablo นะครับหรือระบบ crate นั่นเองนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จัก crate กันก่อนนะครับผมซึ่ง crate เนี่ยจะมี สอง แบบนะครับนั่นก็คือแบบ Rare Crate นะครับผมก็คือหน้าเขียวนะครับแล้วก็ Legendary Crate นะครับหรือหน้าม่วงนั่นเอง Legendary Crate ก็จะมีอีก สอง แบบนะครับ นั่นก็คือเป็น Legendary Crate แบบธรรมดานะครับผมก็คืออ่าแบบนี้ครับ พวกในแพ็คต่างๆเนี่ยอ่าหรือว่าของฟรีนะครับที่ได้เนี่ยมันก็จะเป็น Legendary Crate ธรรมดา แต่ถ้าเกิดของที่เราซื้อในอ่า นี่ครับซื้อโดยตรงนะครับอ่ะโดยใช้อ่าออฟนะครับมันก็จะเป็น Eternal Legendary Crate คือทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยครับอ่าไอคอนรูปร่างสีนะครับแต่แตกต่างกันที่ชื่อนะครับ แล้วมันต่างกันยังไงล่ะสองอันนี้สำหรับอันธรรมดานะครับนี่ครับที่เราได้จากอ่าแพ็คที่มันลดราคาหรือที่มันเป็นแบบนำเสนอเราอะแล้วมันฟรีอะครับผมเวลาเราใส่ลงไปนะครับมันจะ drop gem หรือเรา drop อะไรมาเนี่ยเราจะไม่สามารถเอาไปขายในตลาดกลางได้ครับก็คือเราจะต้องใช้เอง แล้วก็ Eternal Legendary Crate นะครับที่เราซื้อโดยตรงโดยใช้ off เนี่ยนะครับมันก็จะสามารถขายได้นั่นเอง เวลาเรา drop แบบพวก gem มาอะไรเงี้ยนี่ครับมันจะเป็นสัญลักษณ์อย่างนี้ครับอ่าอันนี้คือขายไม่ได้ครับนี่ถ้าไม่มีรูปแบบเป็นตาชั่งมุมซ้ายเนี่ยคือขายไม่ได้ครับแต่ถ้าเกิดมีเนี่ยคือขายได้อ่าอย่างเงี้ยคือขายได้ครับเอาละครับและคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมจะมาลงแบบ Eternal Legendary Crate นะครับมาดูกันว่า มันจะเกลือไหมนะครับซึ่งง่ายๆครับมันก็คือ Elder Rift ที่เป็นระบบกาชาปองนั่นเองคือมันจะไม่ให้เราลงเฉยๆอ่ะคือมันจะไม่ให้เราเปิดกาชาเฉยๆแต่มันจะให้เราลง Rift ด้วยนะครับก็คือหมายความว่า ลงเปิดนั่นแหละเออเป็นแบบกิมมิคของเกมประมาณนั้นนะครับ <laughs> ซึ่งถ้าเกิดลงไม่ผ่านมันก็คืนนะครับไม่ใช่ว่าลงไม่ผ่านตายออกหรือว่าเกมเด้งแล้วมันไม่คืนแล้วเสียไม่ใช่นะครับมันจะคืนมาในกล่องจดหมายนะอย่าตกใจนะครับเอาละครับผมจะซื้อแบบ Eternal Legendary Crate นะสิบก้อน เอาละเราก็ add เข้าไปนะครับ add add อ่ะเห็นไหมครับว่ามันมีตาชั่งขึ้น คืออย่างนี้คือขายได้ครับ ขายในตลาดกลางขายมาเป็นแพลตินัมได้นะแล้วเราก็ add ไปอีกเจ็ดก้อนนะ เอาละไปดูความเกลือของผม เอาละครับ นี่คือการลง Rift Eternal Legendary Crate นะครับสิบก้อน ลงคนเดียวนะครับ จะได้ไม่มีใครดูดดวง ง่ายๆครับ แล้วก็เนี่ยตีมอนเหมือนเดิมครับ เหมือนลงแบบ Elder Rift ธรรมดาเลย อ่า แต่แค่มันจะแบบเหมือนดูโหดขึ้นใช่ไหมแม่งไม่โหดหรอกที่ปกติครับ แต่แค่เอฟเฟกต์มันเยอะหน่อยเพราะเราใส่สิบก้อนไงเออมันจะแบบผมว่าง่ายกว่าลงแบบธรรมดาอีกครับ โอเค ตีไปเรื่อยๆ ผมเริ่มเปิดเสียงเกมใช่ไหม เดี๋ยวผมเปิดซาวไอ้นี้ให้แล้วกัน เออ สักหน่อย โทษทีครับผู้ชม พอดีไม่ได้ใส่หูฟังไงก็เลยไม่รู้ อันนี้เป็นแนะนำนะครับสำหรับใครลง Elder Rift นะครับ อ่าใครอยากจะจบไวนะ โอ๊ยแม่งแหลกจังวะ เฮ้ยแหลกอย่างนี้โหลดไอเทมปะเนี่ย ผมว่าโหลดไอเทมแน่ๆห้าดาวเจ็ดเม็ดปะเนี่ย <laughs> ปกติไม่แหลกนะครับ แหลกเฉย ผมว่าโหลดไอเทมว่ะ เฮ้ย ดวงมาแล้วเว้ย เมื่อกี้จะแนะนำนะครับ ถ้าเกิดใครลง Elder Rift แบบธรรมดาแล้วอยากจบไวแบบโซโล่ลงคนเดียว แนะนำให้หาพวกตัวสีสีครับ แล้วตีมันก่อน อ่า มันจะได้พวกเห็นแถบซ้ายมือไหมครับ อ่า มันจะ drop ไอ้น้ำยาแถบซ้ายมือเยอะนะครับ พวกสีสี มันจะได้จบไวๆ คือเดินหาเลย อ่า แต่อันนี้ผมตีมอนธรรมดาก็จบไวครับ เพราะยังไง เพราะเรายัดเข้าไปสิบเม็ดยังไงล่ะ นะครับ ทำอะไรก็ดีไปหมด ตีมอนธรรมดาก็ขึ้นไว เพราะสิบเม็ดยังไงล่ะ <laughs> เฮ้ยผมว่ามันโหลดเมื่อกี้มันโหลดไอเทมให้ผมแน่เลยว่ะ โหลดต้องมาแล้วเนี่ยต้องมา เอาละครับ พอเราตีครบแถบหมด เดี๋ยวบอสจะเกิดแล้ว อ่าบอสเกิดแล้วครับ พอบอสเกิดเนี่ย มอนมันก็จะหายยก map แบบมันก็จะเหลือแต่บอส แล้วก็ตีบอส ฟาดไปเลย หมุนไปเลย บอสง่ายครับ เพราะเรายัดไปสิบเม็ดยังไงล่ะ มันก็เลยง่าย <laughs> เฮ้ยแต่แรงเลย เก็บเลือดก่อนเอาละมาลุ้นกันว่าผมจะเกลือไหม มา ตึบ เรียบร้อยครับลุ้น หนึ่งมาเปิด นี่มันจะมีกล่องครับเฮ้ย ของจริงครับ ห้าดาว ห้าดาวออก โอ้แสงทุกคน <laughs> เสียงแหบเลยทุกคนเห็นแสงไหมครับอ๋อไอแสงพุ่งเนี่ยคือห้าดาวครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่เก็บก่อน Inventory full เออเก็บ gem ก่อนครับ เก็บ gem ก่อน ห้าดาวออกเว้ย อะไรออก มันคืออะไร คืออะไรโอ้ หมาป่าออกครับ <laughs> เจมหมาออก สวยสวย สามดาวด้วย <laughs> โอเคสวยงามครับสวยงามอย่างนี้ เอาแล้วครับจบแล้วเดี๋ยวเราออกไปไปเช็คของกันหน่อย เอาแล้วครับมาเช็คกันเลย สิ่งที่ได้มานะครับเห็นไหมครับทุกท่านมันจะเป็นไอเทมที่สามารถขายได้หมดเลยนะ เห็นไหม อ่า นี่ครับ คือ คือ gem นะครับมันจะมีระดับหนึ่งดาวแบบนี้นะครับแล้วก็สองดาวแบบนี้นะ แล้วก็มีห้าดาวนะครับแต่ในห้าดาวเนี่ยมันก็จะสุ่มอีกทีหนึ่งนะว่ามันจะได้ กี่ดาวในห้าดาวอ่ะอย่างเงี้ยผมก็ค่อนข้างดวงดีหน่อยครับพอได้หมาป่าที่ใช้อยู่แล้วนะ Howler Claw นะครับ คือดีครับคือผมจะสามารถเอามาอัพ อันนี้ได้ นะเป็นแรงค์สามได้ครับเวลาอัพ เฮ้ยดีไม่เกลือครับถือว่าโอเคเพราะอันเก่าผมมันก็สามดาวเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวเราไม่ขายนะครับเดี๋ยวเราเอาไปเป็นวัตถุดิบในการย่อยในการอัพก็ถ้าเกิดอยากรู้เรื่อง gem นะครับว่า gem นี้เอาไว้ทำอะไรหรือ gem ไหนใช้งานยังไงใช้กับตัวไหนใช้กับสายไหนก็เดี๋ยวคอมเมนต์ด้านล่างนะครับบอกได้นะครับว่าอยากรู้หรือไม่อยากรู้ <laughs> ผมจะได้ทำคลิปให้นะครับเอาละครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ